สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYA ENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับฝน mayahotnews ค่ะ
ใช่นะคะ ต้องสดใสค่ะฝนสู้กับภาวะอากาศ
สดใส
สู้กับเหตุบ้านการเมืองสู้กับรถติด
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าล่าสุดวันนี้สุขุมวิทของเรา
แน่นมาก
หกสิบสี่ทับหนึ่งเกิดอุบัติเหตุรถติดเวอร์
เออ ต้องบอกเลยนะคะว่าเกิดนะรถบรรทุกไงล่มลงไปตกลงไป
ค่ะ ใช่ตก
จะว่าตกได้ไหมแม่ไม่อยู่บนถนนนะ
อืม ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็ใดๆก็ตามแต่นะคะช่วงนี้
เออ
ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนด้วย
ฝนตกใช่ใช่ใช่
พี เอ็ม ก็มีดังนั้นเรื่องสุขภาพสำคัญมากเลยฝน
อืม มากเลยต้องหาตัวช่วยดีๆนะคะ
ค่ะ
ไปดูแลตัวเองคุณผู้ชมโดยเฉพาะสมุนไพรดีๆจากผลิตภัณฑ์
อืม
ดี บี ไนน์ นะคะสมุนไพรเก้าชนิดค่ะ วันนี้เขาใจดีแจกโปรด้วยคุณผู้ชมจัดโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ซื้อหนึ่งกระปุกนะคะ แถมฟรีไปเลยถึงสองกระปุก ไม่พอถ้าคุณโทรมาทันสามสิบนี้นะคะสามสิบนาทีนี้คุณจะได้รับไปคอลิสตาคอลลาเจนยี่สิบสองด้วยกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยจากราคา
ค่ะ
สามพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะวันนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุ้มมากนะแต่โปรที่คุ้มกว่านะนั่นก็คือโปรสองกระปุกซื้อไปเลยค่ะสองกระปุกนะฝากไว้ที่คุณรักด้วยเพราะว่าถ้าซื้อสองจะได้แถมไปถึงสี่กระปุก
อืม ใช่ อืม ใช่ ว้าว
และไม่พอนะถ้าคุณโทรมาทันสามสิบนาทีนี้คุณจะได้รับไปทันทีอีกหนึ่งกระปุกค่ะคุณ
ค่ะ
รวมทั้งหมดแล้วนะคะทั้งหมดเจ็ดกระปุกด้วยกัน
อืม
วันนี้นะคะจากราคาเนี่ยโอ้โหเกือบ เจ็ดพัน เนี่ยแต่วันนี้ค่ะเหลือเพียง
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นคุ้มค่ามากรีบโทรสั่งซื้อตามเบอร์ที่ขึ้นด้านหน้าจอนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ได้หรือว่า ไลน์ แอดที่ แอด Maya Life นะจ๊ะ
ใช่มีบริการเก็บเงินปลายทาง
ถูกต้อง
ใช่คุณผู้ชมข่าวแรกของเรานะคะมาดูสาวสวยค่าย
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ
อ่า
น้องแจนชมเอ่อพลอยชมพูหรือว่าแจนเฮ
พลอยชมพู เออแจนเฮ
เออ ใช่ไหมแจนพลอยชมพูนี่แหละแจนเฮแจนคนเดียวกัน
เออเออเออคนเดียวกัน
ไม่คือว่านางแบบว่าเป็นแบบสไตล์เกาหลีไงอ่าเป็น nickname ของนางมันเล่น
ใช่ อ่า
เอ็มวี ของพี่เอ่อเอ่อลิปตาไงไม่อ๋ยากให้คุณเป็นแฟนเออ
อ อ มีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครเออ
ให้คุณมีใครใช่นะคะแล้วเราจะก็โด่งดังมากค่ะล่าสุดนะคะมาอัปเดตว่ามีซีรีส์บ้านหลอน
ค่ะ
On Sale ค่ะ
อุ้ย
เป็นแนวผี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดราม่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะทำไมมันรวมกันในนั้นหมดเลยเหรอ
คือทุกอย่างเข้มข้นมากนะคะเรียกว่าน้องน้องพลอยน้องแจนพลอยชมพูเนี่ยค่ะต้องขุดเอา
อ๋อ ค่ะ
energy ของตัวเองเนี่ยมาใส่เวลาเข้าฉากตลอดเลยจะเป็นยังไงอย่ารอช้าไปดูคนสวยเขาเมาท์มอยกันดีกว่าค่ะ
โอ้ดีดีดี
อ่าวันนี้นะคะมาขึ้นงาน จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ด้วยงานบ้านหลอน On Sale เออ หลอนผี ผีร้อยเปอร์เซ็นต์ตลกร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยดราม่าอีกร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าครบรสไงครบรส เจ็บจิ้มมาจิ้มแบบฝรั่งอร่อยเพราะมันครบรส อยู่ทุก part ทุกคนอยู่ทุก part แต่ว่ามีคนเดียวที่จะรู้สึกอึดอัดก็คือมุก เพราะว่ามุกเขาจะไม่ตลกเรื่องนี้เขาจะเป็นแบบว่า พวกเธอในรายการฉันไม่เข้าใจ แต่ด้วย inner จริง อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยทุกคนในเรื่องนี้สนุกสนานมาก ใช่ค่ะ เล่นว่าเป็นตัวเองคูณสี่คูณห้าคือเรารู้สึกว่าเอ้ยเรา energy แล้วอะแต่ว่าพอไปเล่นเรื่องนี้ เอาอีกเอาอีก เฮ้ย เรายังไม่พออีกเหรอ ความที่เราเป็นเราอะ มันก็เลยต้องคูณเข้าไปอีก มันก็แบบถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ว่าสนุกมาก เออ แบบไม่อยากใช่ เพราะฉันมั่นใจ เรื่องนี้ฉันยิ่งมั่นใจกว่าเดิม แล้วฉันรู้สึกว่า มัน enjoy คือ makeup เรื่องเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่งหน้าเหมือนขึ้น stage เหมือนขึ้นคอนเสิร์ตเลยเลยเลยแบบแรงมา เป็นปังปังเออ ก็คือ
แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดา
ก็ชื่อก็ปังแล้วป่ะ เออ แต่ที่จริงมีชื่อก่อนหน้านี้แต่ไม่บอกเดี๋ยวไว้ติดตามดูในซีรีส์ เออ ก็ชื่อปังปังนะคะ เป็น feel แบบอินฟลูเอนเซอร์เป็นแบบคนดังในอินเทอร์เน็ต อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบไลฟ์ขายของอะไรใดๆ เพื่อแบบจุนเจือครอบครัว นี่เป็นไง คือจริงๆ แบบพี่พุ่มกับบอกว่าเหมือนพี่พิมพ์รี่พายเลย
โอ้
แบบขอกระซิบต้องกินแป้งไหมอ่ะ <laughs> แบบคงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมเออแต่เขาก็บอก energy energy อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมี energy แบบขายของสนุกสนาน แล้วก็แบบถ่าย TikTok รัวเลยค่ะ แบบใครไลฟ์อยู่นั่งดูเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออแต่เราก็โอเคเข้าใจได้ เพราะว่าก็ถ่ายอยู่บ่อยๆ อาจจะเป็นหนักใจนักแสดง
คุณเหมือนอยากหยิกหลังใครสักคนเลยในบรรดานักแสดง
หนูรักทุกคนจริงๆคือพี่ๆเขาแบบ enjoy มาก เออเพราะว่าได้ร่วมงานกับพี่เตอ่ะมีในเรื่องนี้นะคะ มีแจน มีพี่เต พี่นิว แล้วก็มีมุก ซึ่งแบบว่าตัวจี๊ดทุกคน เขาบอกเป็นเสาหลักของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เพราะว่า สัญญาสองสามใบกันไปหมดแล้ว เพราะเป็นเสาหลักนะคะ เป็นถ้าเป็นปูชนียบุคคลไปแล้ว เออแต่ว่าเราสนิทกันอยู่แล้วไงแล้วก็เลยการแบบ ทำงานมันก็เลยสนุกมาก แบบแค่ไปถ่าย pilot ก็คือ enjoy แล้วอ่ะเออแค่แบบถ่ายกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยถ่ายงานเลย เหนื่อยคุย คุยกันอย่างเดียวคุยไปทุกเรื่อง
น่ารักมากนะคะ ติดตามผลงานของน้องพลอย
อืม
น้องแจนพลอยชมพูได้นะคะอืม
เออ ใช่แล้วเนี่ยชื่อแจนอะไรนะ
แจนเฮ
แจนเฮ
เราติดแจนเฮไงพอแบบแจนพลอยชมพูใครวะ
เออ
แจนเฮ แจนเฮนะคะ
<laughs> นะคะ
ค่ะ
มาต่อกับหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะออกมาอัปเดตผลงานให้เราได้รับชมกันภาพยนตร์ถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะหนุ่มต้าไงต้าอธิวัตน์นั่นเองนะคะตอนนี้บอกว่าเตรียมแล้วตอนนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสี่เรื่องนี้บทบาท
ค่ะ
character จะเปลี่ยนไปเพราะว่าไม่ได้เป็นเณรเหมือนภาคที่แล้วแล้วแล้วก็ยังมีภาพยนตร์เรื่องลุมพินีที่แบบบู๊ด้วยนะเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบว่าลุมพินีเนี่ยไม่ได้เป็นนักมวยแล้วผมไม่ได้เป็นนักมวยแต่ว่าผมเป็นมาเฟีย
อืม ค่ะ อ๋อ
เอ นะอาจจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังจากหนุ่มต้าค่ะ
พี่นาคสี่ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่น่าจะจะปิดกล้องแล้วใกล้แล้วประมาณอีกประมาณห้าคิวอะไรเงี้ยปิดกล้องแล้วครับใช่ก็ราบรื่นครับราบรื่นสนุกดีชัวร์บทมันเปลี่ยนไปยังไงก็คือผมว่า character คล้ายเดิม แต่แค่แบบเรา <laughs> เราเราเราไม่ได้เป็นเณรแล้วไงเราเราสึกมาแล้วจริง ๆ ตอนภาคหนึ่งสองสามเราเป็นเณรอยู่เราก็ต้องแบบคงความแบบเรียบร้อย ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเป็นเณรอ่ะ ใช่แต่พอสึกแล้วเราก็ยังมีความเป็นเณรน็อตอยู่นั่นแหละ แต่แค่แบบเอ้ยมีเหมือนแบบ
มีผม
มีผมด้วยใช่มีคิ้วด้วยไอ้ยไม่ใช่ <laughs> อ่าแบบ outside the box มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ชัวร์ก็เฟี้ยวมาก ผมว่าพอสมควรนะ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายพี่นาคนานมาก แล้วระหว่างที่ผมพักอะผมไปถ่ายพี่เตียเนยไง
เออ
แล้วผมก็ติด
รับความเป็น
เนยไปเล่นเป็นน็อต แล้วผมจนพี่ไม้บอกว่าแบบเฮ้ยต้าไอ้ไอ้ต้าแบบมึงจำภาคสามได้ไหมมึงเล่นยังไงเนี่ยอะไรคือแบบอันนี้มัน keep cool ไปอะตอนเล่นมัน keep cool ไปมันเนยไปอะไรเงี้ยก็ก็ได้ได้อยู่ครับได้อยู่ จริง ๆ ก็โตมาพร้อมพี่นาคอะไรเงี้ยผูกพันผูกพันผูกพันทั้งกับเณรน็อตกับเอ่อในกองทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยกับพี่ๆนักแสดงพี่เอมนู่นนี่นั่นแบบผูกพันมากความสนุกภาคสี่ใช่ไหมครับก็ ผมบอกในภาคนี้คือพี่นาคอะแบบโหดมาก คือที่ผมถ่ายไปแล้วนะ คือแบบ คือมีคนนึงแบบเกือบตายแล้วอะ ใช่ใช่ใช่แล้วแบบผมต้องไปช่วยอะ ผมไม่รู้ว่าผมพูดได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยว spoil ก็ประมาณนี้ อ่ะลุมพินี ลุมพินีตอนนี้ถ่ายได้ประมาณสี่ สี่ สาม สี่คิวแล้วครับก็ เฟี้ยวมากสนุกมากแบบสนุกจริงๆอะไรเงี้ย ผมอยากเล่าอ่ะแต่เออนั่นแหละ
แพ็กไหมโชว์ซิกแพคไหม
โชว์ซิกแพคไหมหรออ่าไม่มีครับไม่ไม่ไม่มีซิกแพค
เอาหนังมวยไม่ต่อยมวยเลยเหรอ
จริงๆผมผมผมไม่ได้เป็นนักมวย ผมเป็นมาเฟียในเรื่อง ผมมาเฟีย ก็สนุกมากมีมียิงกันอะไรเงี้ย แต่อย่าทำตามนะครับเด็กๆไม่ดีนะครับ จริงๆอ่ะผมก่อนเล่นลุมพินีใช่ไหมผมแบบบอกกับหลายที่มากว่าเฮ้ยอยากอยากเล่น อยากเล่นแบบมาเฟียอะไรเงี้ยอยากเล่นบทบทแอคชั่น แล้วแบบพอลุมพินีติดต่อมาปุ๊บก็ผมก็แบบเออเอาเลยอะไรเงี้ยใช่เพราะแบบน่าสนใจแบบน่าน่าน่าสนุกดีท้าทายดี ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ เพราะว่าคิวผมแบบ ไม่ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเพราะพี่ๆก็เวิร์กช็อปกันใช่ไหมแต่แต่จริงอะผมอยากไปเวิร์กช็อปอยากไปเวิร์กช็อปจะได้แบบสนิทกับพี่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปอ่าเวิร์กช็อปซีนแอคชั่นซีนบู๊อะไรเงี้ยแต่คิวคิวไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้ใช่ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้จะได้แล้วครับ เดี๋ยวจะว่างแล้วอ่าไม่ถ้าสำหรับผมอะถ้าใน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 ตัวเรื่องก็ก็มีเกี่ยวกับมวย แต่ถ้าสำหรับตัวผมเลยก็ไม่ในการต่อสู้ผมไม่เกี่ยวกับมวยเลย มันแบบท้าทายอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยอยากอยากรู้ว่าถ้าถ้าตัวเองเล่นมันจะออกมาใน way ไหน มันจะออกมาในแบบทิศทางไหนอะไรเงี้ยก็อยาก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 เห็นตัวเองเล่นในจอเหมือนกัน
มีเล็บไหม
มีเล็บไหมเหรอครับ อยากเป็นแบบจอห์นวิกอะจริง ๆอะโอเคไหนๆผมก็ขนาดนี้แล้ว จริง ๆ ตอนแรกผมน้ำหนัก ห้าสิบสอง ตอนนี้ผมขึ้นไป ห้าสิบเจ็ด แล้ว แล้วเวลาผมกินข้าวพุงผมป่องตลอด ไม่เคยเป็นงี้มาประมาณหลายปีแล้ว ใช่ตอนนี้ผมกำลังเข้าฟิตเนสอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ลาผมว่าอกดีกว่า อกกับแขนดีกว่า อ่าก็สนุกสนุกแบบ รู้สึกว่าแบบท้าทายมันมันมันได้เล่นเป็นไม่ไม่ใช่เล่นเป็นตัวเองอ่ะมันคือแบบเล่นเป็นใครไม่รู้ที่แบบเราต้องไปเล่นเป็นเขาอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกท้าทายแบบเฮ้ยต้องต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยใช่ครับโอเคครับก็ฝากพี่นาคสี่นะครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่น่าจะได้ดูปีหน้านะครับแล้วก็หนังนะครับลุมพินีน่าจะได้ดูปีหน้าเหมือนกันสองเรื่องเลย แล้วก็มีผมปล่อยเพลงไปก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็มีอัลบั้มเดือนหน้า สิบเจ็ดพฤศจิกายนฝากด้วยครับ alright
นี่เลยนะคะสนุกสนานกับการถ่ายทำมากนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามทั้งสองเรื่องเลยนะคะ
อืม
ทั้งพี่นาคสี่ด้วยแล้วก็ลุมพินีนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ